เนี่ย นวดเพื่อสุขภาพนะครับ นะยุคโควิดนะครับไม่ต้องแตะตัว ใช้เครื่องนวดนะครับ มาล้างรถมาผ่อนคลายได้นะครับที่ Pontyplus ของเรานะครับ บรรยากาศดูบรรยากาศนะครับรถ ขนาดฝนตกนะครับไม่ต้องพูดถึง นะขนาดฝนตกนะครับที่นี่ ลูกค้ายังมาแน่นนะครับมีอาหารนะครับมีพิซซ่าสเต็กแม่มณีคาเฟ่นะครับแล้วแม่มณีเดลิเวอรี่บริการส่งถึงที่นะครับฟรีในสุราษฎร์นะครับ
พี่ไลฟ์สดเหรอ วิดีโอ
วิดีโอครับ นะมาดูได้นะครับตอนนี้ระบบการทำงานนวดทุกจุดของร่างกายนะครับนวดฝ่าเท้านวดคอนวดหลังนะครับ ผ่อนคลายได้นะครับ วันละ2 เซตนะครับ เช้า2 เซตเย็น2 เซตนี่สบายมากเลยครับผ่อนคลาย ดูบรรยากาศนะครับ นี่รถเคลือบแก้วคันละ50,000ครับ คันละ50,000นะครับดูนี่บรรยากาศห้อง นะครับ มี ร้านนวดนะครับ บริการลูกค้า นี่ขนาดฝนตกนะครับ ลูกค้าก็นะ ดูรถนะครับเต็ม